บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่74 เล่มที่12 คำถาม ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินเกินกว่าส่วนของตนให้แก่ผู้รับพินัยกรรม พินัยกรรมเป็นโมฆะหรือไม่ และผู้ทำพินัยกรรมซึ่งเป็นทายาทจะถูกกำจัดมิให้รับมรดกหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 5143/2563 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1646 ได้วางหลักการในการทำพินัยกรรมของบุคคลไว้ว่า บุคคลใดจะแสดงเจตนาโดยพินัยกรรม กำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของตนเอง หรือในการต่างๆ อันจะให้เกิดเป็นผลบังคับได้ตามกฎหมายเมื่อตนตายก็ได้ ซึ่งบทบัญญัติแห่งมาตรานี้มีความหมายชัดเจนว่า บุคคลจะทำพินัยกรรมกำหนดการเผื่อตายได้ ก็แต่เฉพาะทรัพย์สินของตนเองเท่านั้น โดยไม่อาจทำพินัยกรรมกำหนดการเผื่อตายในทรัพย์สินของผู้อื่นได้ สิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินพิพาทตามโฉนดที่ดินเลขที่ 5078 เป็นกรรมสิทธิ์รวมที่กไก่และสเสือได้มาในระหว่างอยู่กินกันฉันสามีภริยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส และมีส่วนแบ่งเท่ากันคนละครึ่ง กไก่จึงมีอำนาจที่จะจำหน่ายจ่ายโอนสิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินพิพาทได้ แต่เฉพาะส่วนของตนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1361 วรรคหนึ่ง โดยเมื่อสเสือถึงแก่ความตาย สิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินพิพาทในส่วนของสเสือ ย่อมถือเป็นสินส่วนตัวของสเสือ ที่เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของสเสือ ดังนี้ การที่กไก่ทำพินัยกรรมยกสิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินพิพาททั้งแปลงให้แก่จำเลยผู้เดียว จึงเป็นกรณีที่กไก่ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินเกินกว่าส่วนของตนให้แก่จำเลย ซึ่งกไก่ไม่มีอำนาจกระทำได้ โดยพินัยกรรมหรือข้อกำหนดพินัยกรรมที่มีเนื้อหาเช่นนี้ ไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายระบุให้เป็นโมฆะหรือเสียเปล่าไป แต่มีผลให้ทรัพย์มรดกตามพินัยกรรมตกได้แก่จำเลยเพียงตามส่วนของกไก่ผู้ทำพินัยกรรมเท่านั้น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1605 วรรคหนึ่ง และมาตรา 1606 อนุ 4 ได้วางหลักเกณฑ์ไว้สรุปความได้ว่า ทายาทคนใดยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกเท่าส่วนที่ตนจะได้ หรือมากกว่านั้น โดยฉ้อฉลหรือรู้อยู่ว่าตนทำให้เสื่อมประโยชน์ของทายาทคนอื่น ทายาทคนนั้นต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดก เฉพาะส่วนที่ได้ยักย้ายหรือปิดบัง หรือต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลย แล้วแต่กรณี หรือหากบุคคลใดฉ้อฉลหรือข่มขู่ให้เจ้ามรดกทำหรือเพิกถอน หรือเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมแต่บางส่วน หรือทั้งหมด ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์มรดก หรือไม่ให้การกระทำการดังกล่าว บุคคลนั้นต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดกฐานเป็นผู้ไม่สมควร กไก่ เจ้ามรดกทำพินัยกรรม ยกสิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินพิพาททั้งแปลงให้แก่จำเลย ผู้เดียว โดยถูกต้องตามแบบของกฎหมายด้วยความประสงค์อันแท้จริงของกไก่เอง โดยจำเลยมิได้กระทำการยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดก ทั้งมิได้ฉ้อฉลหรือข่มขู่ให้กไก่ทำพินัยกรรมเกี่ยวกับทรัพย์มรดกนั้นในประการใด แม้กไก่จะทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินเกินกว่าส่วนของตนให้แก่จำเลย แต่กรณีก็เป็นเรื่องที่กไก่กระทำไปโดยขาดความรู้ความเข้าใจในข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินที่กไก่และสเสือ ได้มาในระหว่างอยู่กินฉันสามีภริยากัน โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส เมื่อจำเลยมิได้กระทำการฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติมาตรา 1605 วรรค 1 และมาตรา 1606 อนุ 4 และนอกจากนี้จำเลยยังเป็นผู้รับพินัยกรรม ซึ่งกไก่ได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้เฉพาะสิ่งเฉพาะอย่าง หรือทรัพย์สินที่ระบุตัวทรัพย์ได้ชัดเจนแน่นอน ได้แก่ สิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินพิพาทตามโฉนดที่ดินเลขที่ 5078 อันเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของมาตรา 1605 วรรค 2 จำเลยจึงไม่อยู่ในสถานที่จะต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดก คำถาม โทรศัพท์ที่ผู้เสียหายนำเงินมามอบให้ โดยขู่เข็ญว่า หากผู้เสียหายไม่นำเงินมาให้ จะนำเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวระหว่างตน ซึ่งมีครอบครัวแล้วกับผู้เสียหาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้เสียหายต้องการปกปิดเป็นความลับ ไปเปิดเผยต่อบุคคลอื่น เป็นความผิดฐานใด คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 12685/2558 ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยข้อแรกว่า การกระทำของจำเลยครบองค์ประกอบความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 338 หรือไม่ โดยจำเลยฎีกาว่า การขู่เข็ญว่าจะเปิดเผยความลับ ต้องเป็นการขู่เข็ญว่าจะเปิดเผยความลับที่เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น การขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับที่ผิดศีลธรรมอันดีของประชาชน จึงไม่เป็นความผิดนั้น เห็นว่าการขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 338 หมายความว่า การขู่เข็นว่าจะเปิดเผยเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่ไม่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป และเป็นข้อเท็จจริงที่เจ้าของความลับประสงค์จะปกปิดไม่ให้บุคคลอื่นรู้ ดังนี้ ความลับจึงไม่จำเป็นต้องเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมอันดีของประชาชน หากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และเจ้าของข้อเท็จจริงประสงค์จะปกปิด ไม่ให้บุคคลอื่นรู้ ก็ถือว่าเป็นความลับแล้ว เมื่อฎีกาของจำเลยยอมรับข้อเท็จจริงว่าจำเลยมีภริยาอยู่แล้ว แต่จำเลยกับผู้เสียหายสมัครใจมีความสัมพันธ์ ชู้สาวกันมาประมาณ 1 ปี ข้อเท็จจริงที่จำเลยกับผู้เสียหายมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกัน จึงเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง เมื่อเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมอันดีของประชาชน แสดงว่าผู้เสียหายประสงค์จะปกปิดไม่ให้บุคคลอื่นโดยเฉพาะภริยาจำเลยรู้เรื่องดังกล่าว เรื่องนั้นจึงเป็นความลับของผู้เสียหาย การที่จำเลยขู่เข็นผู้เสียหายว่า หากผู้เสียหายไม่นำเงินจำนวน 20,000 บาทมาให้จำเลยแล้ว จำเลยจะนำเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาว ระหว่างจำเลยซึ่งมีครอบครัวแล้วกับผู้เสียหายไปเปิดเผยต่อบุคคลอื่น จึงเป็นการขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับของผู้เสียหาย ครบองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 338 แล้ว การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามบทบัญญัติดังกล่าว คดีนี้ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 337 วรรคแรก 338 แต่ให้ลงโทษฐานรีดเอาทรัพย์ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุด คำถาม เจ้าหนี้ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีแก่ลูกหนี้ข้อหาฉ้อโกง หากลูกหนี้โอนที่ดินให้แก่บุตร จะเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 8905/2561 ความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 นั้น เจ้าหนี้ต้องใช้หรือจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ลูกหนี้ชำระหนี้แล้ว และลูกหนี้รู้ว่าเจ้าหนี้ได้ใช้หรือจะใช้สิทธิดังกล่าวแล้ว ยังโอนทรัพย์สินให้ผู้อื่น โดยมีมูลเหตุจูงใจ เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วน โจทก์ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีแก่จำเลยข้อหาฉ้อโกง ก่อนวันที่จำเลยโอนที่ดินให้แก่บุตรทั้งสองของจำเลย การร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนของโจทก์ย่อมนำไปสู่การยื่นฟ้องคดีอาญาของพนักงานอัยการ ซึ่งรวมถึงการเรียกทรัพย์สินหรือราคาที่โจทก์ต้องสูญเสียไป เนื่องจากการกระทำความผิดแทนโจทก์ด้วย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 43 อีกทั้ง เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดี โจทก์จะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 30 หรือไม่ก็ได้ ดังนั้น โดยการร้องทุกข์ของโจทก์ไม่ว่าต่อมาโจทก์จะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์หรือไม่ ก็มีผลเป็นการเรียกร้องทรัพย์สินหรือราคาที่โจทก์สูญเสียไป จากการกระทำความผิดคืน โดยพนักงานอัยการดำเนินการแทนแล้ว โจทก์ไม่จำต้องทวงถามหรือฟ้องคดีแพ่งเพื่อบังคับชำระหนี้อีก การร้องทุกข์ของโจทก์จึงเป็นกรณีที่โจทก์จะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้จำเลยชำระหนี้แล้ว เมื่อจำเลยมีเจตนาทุจริตยักยอกเงินโจทก์และโจทก์ได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่จำเลยแล้ว จำเลยจึงรู้แล้วว่าโจทก์จะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ การที่จำเลย โอนที่ดินให้แก่บุตรทั้งสองของจำเลย จึงเป็นไปเพื่อมิให้โจทก์ได้รับชำระหนี้ การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามฟ้อง คำถาม นำรถบรรทุกถังพลาสติกบรรจุน้ำมาชั่งน้ำหนักเพื่อให้เห็นว่ารถมีน้ำหนักมากกว่าปกติ จากนั้นนำรถไปถ่ายน้ำออกจากถัง เพื่อนำรถไปรับน้ำนมดิบ ซึ่งจะได้ปริมาณมากกว่าที่ควรจะได้ เป็นความผิดฐานใด คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 4251/2562 จำเลยบรรจุน้ำอยู่ในถัง ก่อนนำรถไปชั่งน้ำหนัก เพื่อให้เห็นว่ารถมีน้ำหนักมากกว่าปกติ ภายหลังจากนั้นจำเลยจึงนำรถไปถ่ายน้ำออกจากถัง เมื่อนำรถไปรับน้ำนมดิบก็จะได้ปริมาณมากกว่าที่ควรจะได้ การกระทำของจำเลยถึงขั้นลงมือกระทำความผิดแล้ว หากชอช้างไม่พบเห็นการกระทำของจำเลย ก็จะบรรลุผลตามที่จำเลยได้กระทำลงไป จึงเป็นการลงมือกระทำความผิดแล้ว แต่กระทำไปไม่ตลอด จึงเป็นเพียงการพยายามกระทำความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 80 จำเลยมีเจตนาทุจริตที่จะเอาน้ำนมดิบของผู้เสียหายไปตั้งแต่ต้น โดยวิธีนำรถบรรทุกถังพลาสติกบรรจุน้ำมาชั่งน้ำหนักในครั้งแรก เพื่อให้พนักงานของผู้เสียหายเห็นว่ารถมีน้ำหนักมากกว่าปกติ ภายหลังจากนั้นจึงถ่ายน้ำออกจากถัง แล้วไปรับน้ำนมดิบ เมื่อนำรถมาชั่งอีกครั้งทำให้จำเลยได้รับน้ำนมดิบในปริมาณน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เท่ากับปริมาณน้ำที่ถ่ายทิ้งไป จึงเป็นการใช้กลอุบายเพื่อให้บรรลุผลคือ การเอาน้ำนมดิบในส่วนที่เกินของผู้เสียหายไปโดยทุจริตเท่านั้น พนักงานของผู้เสียหายไม่ได้มีเจตนาส่งมอบการครอบครองน้ำนมดิบในส่วนที่เกินแก่จำเลย การกระทำของจำเลยจึงเข้าองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ แต่การกระทำของจำเลยยังไม่บรรลุผล จึงเป็นเพียงความผิดฐานพยายามลักทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะตามฟ้อง